สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ลานกางเต็นท์ใหม่นะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขาจุกเนาะ จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลง น่าจะแกลงแหละ <laughs> น่าจะแกลงแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ใหม่ครับ คุณลุงเพิ่งเปิดเมื่อตอน ปลายเดือนตุลานะครับ ผมผมไปช่วงต้นเดือนพฤศจิกาพอดี นะครับผมไปช่วงต้นเดือนพฤศจิกาปลายฝนต้นหนาวนะครับ วันนั้นถือว่าไปเหมาลานเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้ ห้องน้ำภายในสะอาดมากนะครับ มีห้องน้ำสามห้อง มีฝักบัว มี โถแบบคอห่านหนึ่ง แล้วก็ชักโครกสอง นะครับ แล้วก็มีโถปัสสาวะของผู้ชายนะครับ ห้องน้ำใหม่เลยนะครับ สะอาดมากนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่สะอาดมาก สะอาดจริงๆนะครับ เป็นลานกางเต็นท์น้องใหม่เนาะ คุณลุงกับคุณป้าไม่ค่อยเก่งโซเชียลนะครับ ถ้าหากท่านใดจะสำรองที่พักหรือว่าจอง ลานกางเต็นท์ลานนี้นะครับ สวนก้อนทอง ให้โทรศัพท์เข้าไปก่อนนะครับ ผมจำเบอร์ไม่ได้ น่าจะอยู่ที่เพจของแกน่าจะมีหรือน่าจะใน Google Map ก็มี เพราะว่าผมไปตาม Google Map อันนี้ลานซักล้างนะครับ ที่ซักล้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ห้องน้ำห้องที่สาม นะครับ ริมอ่างเขาจุก มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ มีจุดต่อจ้ำ ให้น่าจะ หกเจ็ด จุด นะครับ วิวลานกางเต็นท์ทุกจุดนะครับผมติดน้ำหมดเลยนะครับ ตรงหญ้าสีเขียวๆนั้นตรงนั้นนะครับ คือลานที่ไว้สำหรับกางเต็นท์ ถ้าไปกรุ๊ปห้าหกเต็นท์นะผมว่าเหมาลานได้พอดีนะครับ เหมาลานได้พอดีข้างหน้าคือ วิวเขาชะเมานะครับ ผมเป็นลานเป็นน้ำแล้วก็ขั้นไปคือทิวเขาพอดีนะครับ ตอนผมไปนี่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ผมผมไปเช่าเต็นท์คุณลุงนะครับ คุณลุงมีเต็นท์ให้เช่า สามร้อย บาทนะครับ แต่ว่าท่านใดจะไปลองสอบถามอีกทีเผื่อราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับผม อันนี้จะเป็นวิวลานสามารถตกปลาได้นะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดต่อจ้ำนะครับ
ลานคนอื่นเขามีแค่
เสียบปลั๊กนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ เป็นกล่องมีปลั๊กให้เสียบมีเบรกเกอร์ให้นะครับผม ช่องเสียบสี่รู นะครับผม สวยและวันนั้นผมไปเหมาลานเลย <laughs> ซึ่งเป็นลานน้องใหม่นะครับ ลองโทรไปสอบถามคุณลุงคุณป้าดูใจดีมากนะครับ ห้องน้ำสะอาดมาก ลานสะอาดมาก
บางคนเขาแสงสว่าง
นะครับ ฝาก
เมื่อก่อนมันสว่างไปเขาเอา
ให้เพื่อนๆ ลองเข้าไปเยี่ยมชมไปเที่ยวดูนะครับ ไปลองกางดูนะครับผม เงียบสงบครับ ธรรมชาติสวยงาม ขอบพระคุณครับ